เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย ผู้มีไตรสรณคมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งทุกท่าน วันนี้จะได้สนทนา เรื่องหญ้าปากคอก ที่ชาวพุทธมองข้ามไป เพราะความไม่รู้ จึงทำให้เกิดความไม่มั่นคงในการนับถือพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น วันนี้จะได้ สนทนาหลักธรรม ในเรื่องพระรัตนตรัย แก่ท่านญาติโยม พอสมควรแก่กาลเวลา ซึ่ง พระรัตนตรัย รัตนะสามอย่าง ซึ่งจะได้ นำมา เป็นเครื่อง ทำความเข้าใจ ในเรื่องหลักศาสนา ว่าทุกศาสนามีจุดยืนอย่างไร ต้องมีอุปกรณ์อย่างไรต้องมีบุคคลอย่างไรมีศาสนธรรมอย่างไรมีพระสัทธรรมอย่างไรจึงจะตั้งเป็นพุทธศาสนาและเป็นที่น่าเชื่อถือควรแก่การนำมา เคารพบูชา และปฏิบัติตาม จุดที่เราจะรู้ว่าลัทธิศาสนาใดๆน่าเลื่อมใสหรือไม่เพียงใด เราจะดูได้ที่ ดูที่วัดสวยโบสถ์งามหรืออย่างไรเปล่าเลย ดูที่จะดูให้แน่นอนมีอยู่3จุด คือ1คน2คำ3คณะ จำง่ายๆว่าคนคำคณะ คนหมายถึงศาสดาผู้ตั้งศาสนา คำหมายถึงคำสั่งสอนในศาสนาคณะหมายถึง สาวกของพระศาสดา ถ้าศาสนาใดทั้งสามอย่างนี้ดีพร้อมศาสนานั้นก็น่าเลื่อมใสศรัทธาและมั่นคงขอให้รู้อย่างจริงใจ การดูศาสนาพุทธเราก็ดูได้สามจุดนี้เหมือนกัน และสามจุดนี้ก็ได้แก่พระรัตนตรัยทั้งสามนั่นเอง พระพุทธเจ้า คือคนผู้ตั้ง ศาสนาพุทธ พระธรรมคือคำสั่งสอนของ ศาสนาพุทธพระสงฆ์คือคณะสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะได้ขยายความ ในเรื่องพุทธเจ้าก่อน ท่านผู้สอนให้ชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจตามพระธรรมวินัยที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อว่าพระพุทธเจ้า ใครเข้าใจความหมายแห่ง คำนิยามนี้ว่าอย่างไร ความหมายย่อๆก็เท่า ที่ขีด สัญญาประกาศไว้เท่านั้นที่ได้บรรยายมาเท่านั้นซึ่งได้ความว่าท่านผู้สอนพระพุทธศาสนาชื่อว่าพระพุทธเจ้า หรือกับความเสียใหม่ว่าพระพุทธเจ้าก็คือท่านผู้สอนพระพุทธศาสนาอย่างนี้ก็ได้ แต่คำว่า ผู้สอนในที่นี้ท่านแปลออกจากศัพท์ว่าศาสดา ไม่ได้หมายถึงผู้ทำการสอนทั่วไป อย่างเช่นครูสอนนักธรรมพระนักเทศน์อนุศาสนาจารย์ ท่านเหล่านี้ก็สอนพระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า หมายถึง องค์พระศาสดาผู้ตั้งศาสนาพุทธเท่านั้น ก่อนอื่นจะต้องทำความเข้าใจต้นตอบ่อเกิดของพระโพธิสัตว์ซะก่อน ว่าพระพุทธเจ้าก่อเกิดมาจากอย่างไรเป็นอย่างไรตามธรรมเนียม ของหลักเราจะทำความเข้าใจสิ่งใดต้องเอาอย่างลึกไปถึงรากแก้ว ก้นบึ้งของศาสนานั้นๆเราจึงจะได้รู้หลักว่า ทัศนะของพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามีอยู่ว่า ในบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมมีสัตว์โลกผู้มีจิตใจสูงมุ่งมั่นในความบริสุทธิ์ และการช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ อธิษฐานใจไว้ว่า ขอให้ตนได้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญตนในทางดีเพื่อบรรลุ ความปรารถนาดังนี้เรียกว่าพระโพธิสัตว์ แปลว่าสัตว์ผู้ปรารถนาพระโพธิญาณ เมื่อเราศึกษาต้นตอบ่อเกิดแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์แต่ละองค์จะ บำเพ็ญแต่ความดีอย่างไม่ลดละ อยู่หลายภพหลายชาติความดีที่ท่านบำเพ็ญเรียกว่าบารมี จำนวน10 ข้อจึงเรียกว่า ทัศบารมีคือทานหนึ่งบริจาคะ ให้แบ่งปันแก่ผู้อื่นศีลรักษาศีลเว้นการทำบาปทางกายวาจาใจเนกขัมมะปลีกตัวออกจากการมั่วสุมในกามารมณ์ปัญญาอารมณ์ปัญญาวิริยะความภาคเพียรพยายามขันติอดทนสัจจะ รักษาความสัตย์อธิษฐานตั้งใจแน่วแน่เมตตามีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์อุเบกขาตั้งอยู่ในความยุติธรรม ท่านจะบำเพ็ญบารมี10นี้ ตั้งแต่ต้น จนถึงชั้นกลางและชั้นสูงสุด เมื่อบำเพ็ญให้สูงสุดเต็มเปี่ยมครบ10 ข้อแล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้แหละ ท่านญาติโยมทั้งหลายจงทำความเข้าใจ สังเกตได้ว่า คนที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นต้องเป็นคนดีงาม 100% และดีมาตั้งแต่ ภายในขันธสันดานโดยแท้เราจึงกราบไหว้ได้อย่างสนิททีเดียว พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ผู้มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้วนั้น เมื่อถึงกาลอันสมควรก็จะเกิดใน ชาติเป็นมนุษย์ ได้ออกบวชแสวงหาโมกขธรรม จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ทรงแสดงธรรม สอนศาสนาแก่มวลมนุษย์ ทำให้ เกิดมีศาสนาพุทธขึ้นในโลก เมื่อถึงอายุขัยแล้วพระองค์ก็จะปรินิพพานคงเหลืออยู่แต่ศาสนา ศาสนาที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงตั้งขึ้นนั้น จะดำรงอยู่ในความนับถือของ มหาชนเป็นเวลาพันๆปี แล้วก็ค่อยๆอันตรธานไป ไม่มี คนปฏิบัติไม่มีคนเรียนไม่มีคนสนใจ โดยโลกก็ว่างเปล่าจากพระพุทธศาสนา อยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็มีพระโพธิสัตว์องค์ใหม่จุติเกิด และได้ตรัสรู้แล้วตั้งพุทธศาสนาขึ้นอีก เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยไป โดยในนี้ จึงปรากฏว่าในอดีตอันไกลได้มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้วเป็นจำนวน มาก ในหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวงมีพระปริตรกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้าไว้ในอดีตซึ่งขึ้นต้น ว่าวิปัสสิท ซึ่งท่านทั้งหลายจงทำความเข้าใจ และโดยในเดียวกันนี้ ก็จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ในอนาคตอีกในลักษณะนับต่อเนื่อง ด้วยเหตุผลอย่างเดียวกัน พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ทรงตั้งพระพุทธศาสนาไว้ในปัจจุบัน มีพระนามเดิมว่า สิทธัตถ ราชกุมาร สกุลโคตมะโคต เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางเจ้ามหามายา พระชายาและ พระราชินีแห่ง สักกะ แคว้นสักกะ ประสูติก่อน พุทธศก180 ปี รายละเอียดเกี่ยวกับพระประวัติ ท่านญาติโยมก็ไปศึกษาวิชาพุทธประวัติหาดูหนังสือเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเล่ม1เล่ม2เล่ม3ก็ว่าตามความศรัทธาและความ ที่ต้องการที่จะรู้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงเป็นรัชทายาทคือผู้ที่จะครองราชย์ต่อพระราชบิดา ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์ครบทุกแขนงอย่างดีเยี่ยม ทรงเพียบพร้อมไปด้วยความสุขใน และความ ครองฆราวาสแต่เพราะพระองค์ทรง สงสารมหาชนผู้ตกทุกข์คือความแก่ความเจ็บความตาย จึงตัดสินพระทัยทรงออกผนวชเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์มาช่วยมหาชน เมื่อทรงผนวชแล้วทรงบำเพ็ญเพียร อย่างสุดยอดในที่สุดก็ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่สำเร็จเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธะ แล้วได้ทรงสั่งสอนธรรมะอันเป็นทางพ้นทุกข์ แก่มหาชน คำสอนของพระองค์นั้นเรียกว่าพระธรรม เมื่อมีผู้เลื่อมใสมากเข้านับถือมาเข้านับถือพระพุทธศาสนามามากขึ้น ก็ทรงวางระเบียบวินัยปกครองหมู่คณะให้เรียบร้อย ซึ่งเรียกว่าพระวินัย พระธรรมกับวินัยนั้นรวมกันเป็นพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้ตั้งศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าทรงประกอบด้วย พระคุณอเนกประการ เมื่อกล่าวโดยย่อเฉพาะที่เป็นหลักใหญ่ๆมี3ประการคือพระปัญญาคุณ ได้แก่ความฉลาด รอบรู้ในธรรมทั้งปวง พระวิสุทธิคุณได้แก่ความบริสุทธิ์สิ้นกิเลส และพระกรุณาคุณได้แก่ความมีน้ำ พระทัยสงสารคิดช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ พระปัญญาคุณ ยกตัวอย่างคำสอนของพระองค์ ในหนังสือพุทธศาสนสุภาษิต ไม่มีข้อใดเลยที่ ใครจะค้านได้ ว่าไม่จริง พระวิสุทธิคุณยกตัวอย่างพระองค์ไม่มีความโลภโกรธหลงใดๆทั้งสิ้น พระกรุณาคุณยกตัวอย่างที่ทรงประกาศ พระพุทธศาสนาด้วยความยากลำบากเสด็จ ไปโปรดสัตว์ไม่เลือกว่าจะเป็นคนยากคนมีคนจนอย่างไร เศรษฐียาจกพระราชาพระองค์ทรงเสด็จไปทั่วเท่าถึงกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วประกาศพระศาสนาอยู่เป็นเวลา 45 ปี พระชนพรรษาได้ 80 พรรษาก็ดับขันธปรินิพพาน เมื่อปรินิพพาน พระองค์ดำรัสว่าให้พุทธบริษัทนับถือ พระธรรมกับวินัย ที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วเป็นศาสดาแทนพระองค์ต่อไป ปูชนียวัตถุเกี่ยวกับพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วบรรดาพุทธศาสนิกชนได้คิดประดิษฐ์ปูชนียวัตถุขึ้น ไว้สักการะบูชา ที่ขึ้นหน้าขึ้นตาตามมากที่สุดได้แก่พระพุทธรูปนอกจากนี้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์สถูปและรอยพุทธบาท วัตถุประสงค์ในการบูชาสิ่งเหล่านี้ คือเพื่อให้จิตน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วละเว้นจากการทำชั่ว บำเพ็ญความดีให้ถึงพร้อมด้วยกุศล ควบคุม ครอบครองพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมและ คุ้มครองศรัทธาของชาวพุทธรัฐบาลได้ออกกฎหมายและ ตราพระราชกฤษฎีกาไว้พอสรุปได้ดังนี้ กฎหมายอาญามาตรา 206 ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำ เหยียดหยามพระพุทธรูป ผู้ ฝ่าฝืนจะถูกจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือ 20,000 บาทหรือจำทั้งจำทั้งปรับ กฎหมายอาญามาตรา 335 กำหนดโทษผู้ลักขโมยพุทธรูปอันเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินหรือของสาธารณชนจำคุก1 ปีถึง10 ปี ปรับแต่ 1,000 ถึง 20,000 ถ้าลักเอาไปจากวัดหรือสถานที่ราชการให้เพิ่มจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 จนถึง 30,000 หากเป็นการแย่งชิงเอาหรือปล้นเอาทำให้ผู้อื่นให้ผู้ดูแลรักษาได้รับอันตรายจะมีโทษหนักถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต ผู้รับซื้อพระพุทธรูปที่โจร ลักขโมยมา มีความผิดต้องจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง15 ปีหรือปรับ แต่ 10,000 บาทถึง 30,000 บาทผู้ใด ทุบต่อ พระพุทธรูปอันเป็นสมบัติของชาติ ให้เสียหายมีโทษจำคุกถึง15 ปีปรับถึง 30,000 ได้มีพระราชกฤษฎีกาห้าม มิให้ผู้ใดนำพุทธรูปออก นอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากทางราชการ หากได้จัดให้มี ทัศนศึกษา อย่างนี้เช่น พา เด็กนักเรียนเยาวชนไปชมพระพุทธรูปเก่าแก่หรือจัดสอน ในโบสถ์วิหารศาลาโรงธรรมก็ จะได้รู้ผล ดีๆข้อควรระวังคืออย่าวิจารณ์ในทางอภินิหาร จนทำนองเครื่องรางของขลังจนเกินความจำเป็น ที่เหลือความพอดี อันนี้ เป็นส่วนหนึ่ง ของพระพุทธเจ้าต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้า ต่อไปนี้ จะได้ สาธยายในพระรัตนตรัย ให้ ญาติโยมได้ทำความเข้าใจ ว่า พระรัตนตรัยนั้น ญาติโยมเข้าใจว่าพระรัตนตรัยคือรัตนะสามอย่างได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรื่องพระพุทธเจ้า ได้อธิบายยกสาธกมาแล้ว ต่อแต่นี้ไป จะได้นำเรื่องพระธรรมในบทนี้เราจะศึกษาเรื่องราวทั่วๆไป ของพระธรรม เพื่อ ให้ท่านญาติโยมได้ทำความเข้าใจว่ารัตนะองค์ที่สองคืออะไรเท่านั้นส่วนธรรมะเป็นหมวดหมวดและข้อข้อเราจะได้ ศึกษาแล้วเราเรียนไปกันตามที่จะได้อธิบายวันเวลาต่อไป ธรรมะคือ อะไรเป็นปัญหาแรกที่ควรศึกษา ก่อนอื่นให้ท่านญาติโยมทำความเข้าใจคำนิยาม เสียก่อนว่า พระธรรมวินัยที่เป็นคำสอนของท่านชื่อว่าพระธรรม ข้อความนี้เกือบจะแจ่มแจ้งพออยู่แล้ว ที่ว่าคำสอนของท่านหมายถึงคำสอนของใคร ที่ว่าคำสอนของท่านหมายถึงคำสอนของใคร ถูกแล้วคำว่าท่าน ในที่นี้หมายถึงพระพุทธเจ้า กล่าวโดยย่อพระธรรมก็ได้แก่คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระธรรมหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวโดยลักษณะเรียกว่าพระ ธรรมวินัยก็ได้ หมายความว่าพระธรรมกับพระวินัย สองอย่างรวมกันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอขยายความว่า พระธรรมได้แก่คำสอนประเภทคำแนะนำทางปฏิบัติตนให้ดีขึ้น ส่วนพระวินัย ได้แก่พระพุทธบัญญัติ คือคำสั่งสอนระเบียบแบบแผน ธรรมเนียม สำหรับปกครอง หมู่คณะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เราจะพูดว่าวินัย คือคำสั่ง พระธรรมคือคำสอนอย่างนี้ก็ได้ พระธรรมวินัยนั้น บางทีเราเรียกว่าศีลธรรม พระธรรมเกิดขึ้นอย่างไร พระธรรมเกิดขึ้น ก่อนที่จะ ทำความเข้าใจกันสักเล็กน้อยนะ คือพระธรรม จงทำความเข้าใจกับ ญาติโยมในเรื่องภาษาบาลีสักเล็กน้อย คือคำว่าธรรมกับคำว่าพระธรรม ธรรมเป็นภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาอินเดียสมัยโบราณแปลว่า เรื่องถ้าเป็น เรื่องดีก็เรียกว่ากุศล เรื่องใดไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลธรรม เป็นเรื่องกลางๆที่ไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นอัพยานกิธรรม เมื่อเราศึกษาธรรมะต่อไปมากๆ ท่านญาติโยมก็จะได้ฟัง พบคำว่าธรรมใน ความหมายต่างๆไว้แล้วจะได้ ไม่ต้องฉงนในคำพระธรรมกับพระธรรม ส่วนคำว่าพระธรรมในที่นี้เป็นคำศัพท์เฉพาะในพระพุทธศาสนา หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้น ถ้าผู้ ถามว่าพระธรรมเกิดขึ้นอย่างไร เราก็พึงทำความเข้าใจ ตรงตัวว่าพระธรรมเกิด จากพระพุทธเจ้าได้ทรงนำความจริงที่พระองค์ ตรัสรู้ออกสั่งสอนประชาชน น่าจะได้สืบสาวต่อไปว่าธรรมะคือกฎแห่งความจริง เป็นหลักเกณฑ์บ่งว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูก อะไรเป็นประโยชน์อะไรไร้ประโยชน์กฎแห่งความจริงดังกล่าวนี้ ไม่มีใครบัญญัติแต่งขึ้นแต่เป็นกฎที่มีอยู่แล้วไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้กฎแห่งความจริงนี้ก็มีอยู่แล้ว ตัวยาที่แก้โรคได้นั้น ความจริงมันมีสรรพคุณทางแก้ยา อยู่ในตัวมานานแล้วไม่ว่าจะมีหมอ นายแพทย์ค้นพบหรือไม่ก็ตาม ความร้อนในไฟมันก็มีอยู่อย่างนั้น มานานแล้ว ไม่ว่าครูจะสอนว่าไฟร้อนหรือไม่ได้สอนก็ตาม ใครไปจับเข้ามันก็ร้อนก็ไหม้ กฎแห่งความจริงที่เรียกว่าธรรมะก็เหมือนกัน เป็นของมีอยู่ เป็นอยู่อย่างนั้นเอง กฎอัน นั้นหาได้มีใครบัญญัติตกแต่งไม่ แต่ว่าเมื่อก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ไม่มีใครรู้กฎแห่งความจริงอย่างถูกต้อง ที่มีผู้รู้กันก็รู้ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนบ้าง รู้ไม่ครบถ้วนบ้างรู้ไม่แจ่มแจ้งพอบ้าง จนกระทั่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระองค์ก็จึงทรงรู้อย่างถูกต้อง และรู้อย่างครบถ้วน เมื่อรู้แล้วยังทรงพระกรุณา บอกให้คนอื่นรู้ตามพระองค์ด้วย โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่า พระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามีจำนวน 84,000 พระธรรมขันธ์ พูดง่ายๆคือมี 84,000 ข้อ จตุราสีสหัสธรรมขันธา จำนี้เป็นที่ คุ้นหู พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป วิธีทรงสอนพระธรรม อันเป็นเข้าใจกันแล้วว่า รัตนะองค์ที่สองคือพระธรรม ได้แก่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และคำสั่งสอนนั้นก็แยกเป็นสองลักษณะ คือพระธรรมกับพระวินัย ซึ่งญาติโยมทั้งหลายควรจะได้รู้ต่อไปว่าที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนนั้น ทรงใช้วิธีอย่างไร วิธีทรง สอนพระธรรมอันเป็นการแสดงหลักธรรมต่างๆให้ผู้ฟังนำไป ประพฤติปฏิบัติพูดง่ายก็คือทรงเทศนานั่นเอง พระองค์ทรงแสดงเมื่อมีผู้สนใจใคร่ฟังธรรมสู่พุทธสำนัก หรือทูลอารัธนาพระองค์ไป ทรงแสดงยังสถานที่ของตนแต่ในบางกรณีพระองค์ทรงตรวจ ดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ทรงเห็นว่าผู้ใดสมควรได้ฟังธรรมพระองค์ ก็เสด็จไปโปรด เช่นเสด็จไปโปรดเบญจวัคคีย์และ โปรด บุราชดิน เป็นต้น หัวข้อที่ทรง แสดงก็ทรงเลือกข้อธรรมที่ทรงเหมาะกับพื้นของจิตใจของผู้ฟัง เป็นลายๆไป ทรง บำเพ็ญอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ตรัสรู้จนถึงปรินิพพานเป็นเวลา 45 ปี ส่วนพระวินัยอันเป็นข้อบังคับก็แยกได้เป็น สองระดับ คือระดับศีลเบื้องต้น เช่นศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ได้ทรงแสดงไว้เป็นบรรทัดฐาน เลยทีเดียว แต่วินัยของ พระภิกษุ พระองค์ทรงบัญญัติเมื่อมีผู้กระทำผิด คือเมื่อมีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกระทำสิ่งที่ไม่เหมาะ ไม่ควรพระองค์จะโปรดให้ประชุมสงฆ์ ทรงสอบสวนภิกษุผู้กระทำผิดนั้น ได้ความจริงแล้วก็ทรงประกาศแก่ที่ประชุมห้ามมิให้ภิกษุกระทำเช่นนั้นอีก พร้อมกับทรงวางโทษไว้ด้วยว่า ถ้าภิกษุใดฝ่าฝืนข้อห้ามนั้น จะต้องมีโทษอย่างนั้นอย่างนั้น ทีนี้การ ท่องจำการเรียน บนจำท่องจำการสืบทอดของพระธรรมนั้น จะได้ขยายความ ในตอนหลังอีกครั้งหนึ่ง ขอเจริญพรท่านญาติโยมก็ฟังสืบต่อไป ในคราวหน้า